อ้อมพิยดาปาดเหงื่อเผลอแป๊บเดียวน้องนาวาโตเป็นสาว ลุคนี้แม่ขออีกห้าปี เรียกได้ว่ารู้จักกันเป็นอย่างดีค่ะสำหรับอ้อมพิยดาจุฑารัตนกุล ลูกสาวคนสวยของนักแสดงและผู้กำกับผู้ล่วงลับ อาเปียกพิสารอัครเสรณี และมีผลงานที่สร้างชื่อเสียงคือละครเรื่องทอฝันกับมาวิน ซึ่งอ้อมพิยดาแต่งงานกับสามีอาร์ตสราจุฑารัตนกุล และก็ได้มีลูกสาวด้วยกันหนึ่งคนได้แก่น้องนาวา ซึ่งเป็นโซ่ทองคล้องใจให้กับทั้งสองคนค่ะล่าสุดทางด้านอ้อมพิยดาก็ได้ออกมาโพสต์รูปภาพหลังลูกสาว น้องนาวา และลูกสาวของมอสปฏิภาณได้มาเจอกัน ซึ่งงานนี้แม่ๆก็ได้ขอตัวไปเข้าห้องน้ำกัน พอกลับมาอีกทีก็ได้เห็นลูกสาวหันไปลองรองเท้าส้นสูงกัน ทำเอาแม่ๆปาดเหงื่อไม่อยากให้ลูกโตเร็วขนาดนี้ โดยทางด้านอ้อมพิยดานะคะก็ได้โพสต์รูปพร้อมกับระบุข้อความเอาไว้ว่าผิดพลาดตรงที่แม่จ๋ากับมาม้าไปเข้าห้องน้ำแล้วบอกให้น้องรอในร้านรองเท้า อีกสักห้าปีค่อยใส่จะได้ไหมลูก สรุปไม่ได้ซื้อนะคะ แค่ลองค่ะ